โอเคครับพบผมแล้ว
68NAMO
นะครับ
จงกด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 กด subscribe
วันนี้ครับเราก็จะมารีวิว deck Sun and Moon GX Starter Deck นะครับ
แล้วก็ฟินกับโปเกมอนเอา
ถือเอาพูดดิ
เอาตูดโปเกมอน
ก็มี Starter Deck Evolution
โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่อย่างเงี้ยครับผม
เอาตูดโปเกมอนแล้วฟินครับ
นี่คือตากล้องเราในคลิปนี้นะครับวันนี้เขายังไม่ว่างครับเขาป่วยครับโอเคครับรับชมคลิปกันเลย โอเคครับตัวแรกผมเป็นท่าพลังจิตครับตัวแรกของบอสเป็นท่าอะไร
สายฟ้า
โอเคเรามาเปิดที ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวอะไร เฮ้ย GX มันอยู่ใบไหนอะ VMAX มัมนี่ VMAX ขออนุญาตดูทีละใบนะ เฮ้ย GX กิงก้า GX ครับผม
บอกแล้ว
ทันเดอร์ VMAX ด้วย ดวงบัมดีมากเลย โอเคครับก็ไปรับชมการต่อสู้ของ2 deck นี้กันเลยครับไปเลยครับผม
ก็โอเคครับพอดีในคลิปมีเสียงแทรกเยอะเกินไปหน่อยนะครับผมก็เลยมาพากเอาเนาะโอเคก็จั่วคนละ7ใบครับตามกฎธรรมดาเนาะก็ผมไม่มีการ์ดโปเกมอนพื้นฐานเนาะเดี๋ยวรอดูแปล ผมไม่มีการ์ดโปเกมอนพื้นฐานดูนี่ผมไม่มีการ์ดโปเกมอนพื้นฐานครับก็บัมจะจั่วเพิ่ม1ใบครับส่วนผมก็จะเอาสับแล้วก็จั่วใหม่7ใบนะครับผม ถ้ายังไม่มีก็บัมจะจั่วเพิ่มนะ แต่มันคงไม่มีหรอกเนาะคนที่ดวงซวยขนาดนั้นบนโลกหรือเปล่า ก็กำลังสับนะครับผมก็ใครไม่ได้กดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกริ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แบบนี้ครับผม โอเคนะครับก็ หลังจากจั่วมาแล้วก็มีโปเกมอนพื้นฐานเนาะหลังจากนั้นจั่ว6ใบบนเพื่อเป็นการรางวัลนะครับ ก็ใครจั่วการ์ดรางวัลครบก่อนก็ ชนะนะครับผม มาเปิดกันเลย ผมเริ่มก่อนนะครับผมเลือกเป็นเมลตัน หลังจากนั้นก็ติดพลังงานธาตุเหล็ก เพราะว่าผมไปดูอนาคตมาแล้วยังไงล่ะติดพลังงานธาตุเหล็กกับเมลตันหลังจากนั้นใช้ผู้ตัดสิน กฎของผู้ตัดสินก็คือนำการ์ดทั้งสองฝ่าย
เอฟเฟกต์ของผู้ตัดสินครับเอาการ์ดทั้งหมดในมือของทั้งสองฝ่ายครับกลับไปสับในสำหรับการรับสับครับหลังจากนั้นจบละ4ใบครับผม โอเคหลังจากนั้นขอลง กิงก้าและใช้ Super Ball Super Ball นะครับเอฟเฟกต์ก็คือเลือกการ์ดโปเกมอน1ใบจากในนั้นนะครับขอเลือกเป็นตัวนี้ โอเคนะครับหลังจากนั้นขอใช้ skill หลอมละลายเหล็กโลหะ
10 ดำ
ถ้าโปเกมอนนี้ ถ้าโปเกมอนเหล็กโจมตีนี้อะไรวะ
ถ้าตรงนี้เป็นเหล็ก
อ๋อโอเคตีครับ10 damage
ป้องกันตัวหนึ่ง แล้วก็ติดพลังงานหนึ่งลูก
เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะ
ใช้โปเกมอนช็อกเกอร์
เหลือง
แล้วก็
ติดแล้ว
เอาไม่เอาไฟอ่ะ
ไม่เอากูใช้เนี่ย
เนาะ
เอาตัวไหนขึ้นไป
เอา เกงก้ามา
เรียบร้อยเรียนนี้ได้ แต่ก็จริงที่ยิงได้
ใช้นี่ชิบะใส่การ์ดเข้าไปแล้วก็
เรียกตีด้วยตอนแรก
หลังจากนั้น
โอเค
เฮ้ย ดูดี ที่ตึ้งแรกจะมีท้องหนี
โอเคเอายังไงครับตอนนี้บัมจะล้ำผมยังไง
ลงเลย
ชิบหายแล้ว แล้วกูจะยิงยังไง เอ้ามา
ก็ครั้งนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของเด็กทั้งสองฝ่ายนะครับก็อาจจะนานนิดนึงก็ในการอ่านความสามารถเนาะ เอาไงบัม
แล้วก็ใช้ท่าแรกเลย เลือกพลังงาน
30 damage โอเคเริ่มจะมาจวดหนึ่งใบครับ
มันต้องปล่อยแล้ว
โอ้
ยิงดิยิงดิ ยิงดิ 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 ปั๊มยิงเลยปั๊มยิงดิเถอะโอ้ย
งั้นขอใช้ความอารีของอาริกะ
อุ้ยสวย
จั่วตามจำนวนบนกระดานฝ่ายตรงข้ามครับจั่ว2ใบ
เกือบแล้ว
หลังจากนั้นขอ โอเคก็จบเทิร์นครับไม่มีอะไรทำแล้ว
เริ่มเทิร์นจุดหนึ่ง
พูดจะไหน
แล้วก็ตีอีก30
มาจะไหน
damage
โอเคหลังจากนั้นเริ่มจะมาจั่วหนึ่งใบครับ
มึงมาจะไหน เอาปะ
ขอ ใช้ความอารีครับจั่ว2เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้เขาไม่น่าจั่ว 2ใบ
ก็มึงไม่มีตังค์มึงก็ใช้แบงค์เลย
ต้องจั่วเยอะกว่านี้นะไม่เป็นไรจั่ว2ใบวิวัฒนาการ
บนมือมีกี่ใบใช้อันนั้นได้
4 5 5
เอาว่า
เอาก็นับอันนั้นด้วยจั่วได้
อ๋อก็จั่ว2ใบจากเทิร์นที่แล้วก็ขอโทษเลยครับ ขอติดพลังงานธาตุพลังจิต
ก็มึงฉลาดแน่
หลังจากนั้น
ก็ถ้ามึงไม่มีตังค์
นะครับขอ
มึงไม่มีตังค์มึงกดตังค์
ใช้ skill GX เลย
มีตังค์มึงไม่
ไม่หายไปไหนไม่รู้
ใช้แบงค์อะ
ขอใช้ skill D
หน้าแม่งแค่หน้าแม่งแบบไม่เข้าใจไอ้เหี้ย
ขอใช้ skill GX เลยนะครับ ความสามารถของ skill GX นะครับก็คือ ใน turn ถัดไปฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเอาการ์ดอะไรออกมาใช้ได้เลย
เอาเท่าไหร่
แล้วก็หลังจากนั้น
เล่นแบบ เอ้ากดผิด
จั่วการ์ดจนกว่าบนมือจะมี7ใบครับ
ตาที่โดน
จั่วการ์ดจนกว่าบนมือมี7ใบทั้งสองฝ่าย จั่วหนึ่ง
ร้อย
โอเคแล้วจบ turn เองไม่สามารถเอาการ์ดอะไรมาใช้ได้เลยนะ
สอง มันไม่มีอะไรให้ใช้เลย
จบซะ
จะอยู่แบงค์จะทำอย่างไร
ดูก่อน
ตีได้นะตีได้
ขอดูก่อนแป๊บนึง แล้วก็30 damage เลือกการ์ดพลังงานออกมา
4 9 4โอเค
ที่เหลือ
ปุ๊บ
เริ่มจะมาจั่วหนึ่งใบครับขอติด นี่เลย
นั่นแหละตาย
หลังจากนั้นขอเอาไงดี
ลูกเขียวลงเอาโอ้โห ลูกกูเป็นใจมึง
โดนไปสามรอบก็จะเหลือเป็น
ขอใช้ การวิเคราะห์ดูการ์ด7ใบบนและเลือกเทรนเนอร์2ใบจากในนั้น เทรนเนอร์ก็คือนับเป็นการ์ดพลังงานครับนับการ์ดพวกแบบ item ด้วยนะครับ งั้นขอเลือกเป็น Double Energy และติด
ไอ้เฟิร์ โอ้ยไอ้เหี้ยเลยลงนี่เจ็บเอา ไอ้เหี้ย มันดังทำไม
โอเค
ต่อ
2 ใบเอ้ยเขาบอกว่า2ใบอีกใบหนึ่งก็เมื่อกี้มีพลังงานธาตุเหล็กก็โอเค
ได้แต่ว่า เหี้ยเอ้ย ลูกแดงลูกแดงกูให้
อ่ะหลังจากนั้นขอใช้อะไรดี ขอใช้กล่องตกใจ เลือกการ์ด1ใบตามที่ชอบจากในนั้นจากในสำรับการ์ดไฟแล้วครับ อย่างนั้นขอใช้เป็น อะไรก็ได้ใช่ไหม อะไรดี
ไม่ลง ไม่ลง ไม่ลง
Cash Chamber
ไม่ลงว่ะ ลง
คอยเหรียญถ้าเอาหัวสามารถเอาพลังงานบน
ไม่ลง ไม่ลง ไม่ลง
ในกระดานได้ครับ
ไม่ลง
คอยเหรียญนะครับทิ้งพลังงาน
ไม่ลง ไม่ลง
หัวทิ้ง
กูเสียเอา
โอเคครับหลังจากนั้นขอตี ดูการ์ดเทรนเนอร์บนมือมีกี่ใบ
อืม
เทรนเนอร์นับหมดเลยนะพลังงานที่มัน
เทรนเนอร์ สามใบ
3ใบ150 damage ครับ โอเคจั่ว1ใบ
ลงหนึ่งแล้วก็ติดพลังงานให้เทโลล่าตัวหนึ่งอย่าง
จั่วยังไง
อย่าง ใช้สับเปลี่ยนสองใบ
ใช้ทำไม เอาผ่านการ์ดใช่ไหมล่ะ
นั่น
ของฝั่งการ์ดเทรนเนอร์
ทำเกิดทำเกิด ยี ยี
แล้วก็
ยี
ตีสิ
ยี ยี
หนีหนีศูนย์
ตีสิ โอเค30 damage ตี
30 damage
โอเคเริ่มจะมาจั่วหนึ่งใบครับ
ใช่เหรอวะ
ติดพลังงานธาตุเหล็ก และแน่นอนว่า
ลูกฟ้าไม่ใช่เหรอ
หนี
แต่ว่าเหลือลูกฟ้าไม่ใช่เหรอ ลูกฟ้าไม่ใช่
ได้ตัวแบกละ
อุ้ย
สักครู่นะครับ
ลูกกูร่วง
ต่อกรยากซะด้วย
ขอตีเลยครับ130 damage จั่วหนึ่งใบ
ก็เทิร์นจูหนึ่ง โอเชมิน ติดพลังงาน หนีศูนย์
เกมมันเกิดจริงๆว่ะ
แล้วก็ใช้ท่าแรก
เอาสิ โอเค
ขัง
เริ่มจะมาจั่วหนึ่งใบครับ
มันให้กูเลยนี่
เข้าแรก10 damage ใช่ไหม
เออลงก็ที
ขอติดพลังงานธาตุเหล็ก
ลูกดำลง
หลังจากนั้นขอ ไปเลยครับอีก130 damage เริ่มสมาจนไว้ยัง
ตัวหนึ่งครับ เดมอนคอ
โอเคครับก็อาจจะเสียงเบาๆหน่อยครับก็ขอโทษประทานโทษคนดูด้วยนะครับ
เอาไอ้เหี้ยไม่ลง ไม่ โอ้ เด็กเป็นสไตล์
เอาไงบัม คิดว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่า
ผมบอกแล้วว่าลูกค้าไม่ใช่ของคุณ
เลือกทันเดอร์เซอร์
มันคือของผม
เอามา
เลือกทันเดอร์
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งทุบโอ้
เราจะเลือกอะไรดี
ก็ในกล่องนะครับก็อาจจะก็กล่องส่วนตัวผมคิดว่ากล่องเนี้ย เป็นกล่องที่ค่อนข้างคุ้มนะครับในเรื่อง item
ไอ้เหี้ยแม่งทุบโดนสองลูกได้ไงวะ
แต่ว่าเรื่องโปเกมอนก็ไป V Star เปลี่ยนผ่านเนาะโปเกมอนในนั้นจะคุ้มมาก
ใส่ท่อนขาออก
ส่วนในนี้ก็สุ่มเอานะครับแต่ส่วนหลักๆก็เป็น EV เนาะโอเคก็
เอาเบ็ดเอาเบ็ดมาเบ็ดมา
ถ้าดวงดีก็ได้ VMAX ด้วยซึ่งบัมดวงดีครับ deck นี้มี VMAX นะ เอาไงบัมทำไงต่อ
สองแล้วก็ติดสามเทิร์น
เดี๋ยว
แล้วก็ติดพลังงานไฟให้
เดี๋ยวดิ เกมมะเขือเทศ
โอเค
โอ้
แล้วก็ตี30 damage
อี30โอเคเริ่มเถิดมาจน
เอาเคมีทำไมเคมีไม่อยู่นี่ตายอ่ะ
ตายดิ
อ๋อ ไม่
อืม
ลืม
วอริเออร์แฮล
โอ้หลังจากนั้นเอาไงดี
ไอ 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 เออ
จากการดูผมแล้วนะ
ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นเชื่อเขา
ไปเลยครับ
เออยิงเลย
อย่าเพิ่งหยุด ขอติดพลังงานธาตุพลังจิต ไปเลย130 damage
โอ้เหลือสองใบแล้ววะ
เอาไงบ้างพลังงานก็ยังไม่พร้อมนะ
ฟ้า
เค
ลูกฟ้า
ลง แล้วก็ลง
เนี่ยลูกฟ้า เนี่ย ลูกฟ้าเนี่ย
ลง
ตอนนี้ต้องการ200นั้นมาก
แล้วก็ไม่ตีผ่านเธอ
โอเคเริ่มเธอมาจวนหนึ่งครับ ขอใช้อันสุก เลือกดูการ์ด2 4ใบ และเลือกการ์ดที่ชอบ2ใบจากในนั้นมา ขอเลือกสับเปลี่ยนกับพลังงานพลังจิตครับ
อืม
จากนั้น ตี damage
ลูกนี้
จบโคตรน้อยเลยเด็กนี้
เหรอ
ใช่
อีกงั้นก็ อีก130 damage ครับ
แล้วเทิร์นตัวหนึ่ง สเตเดียม
เอาละ
ในเทิร์นฝ่ายเราเลือกการพลังงานตำแหน่งใต้การ์ดให้ฝ่ายตรงข้ามดู
ไม่ได้ก็ไม่ถาม
ฝั่งเรา stadium ครับเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดู1ใบแล้วนำขึ้นมือนะครับผม
คือการทำแบบนี้
เอาขึ้นมือแล้วก็ปิด
ตีสิให้ตีเลยอ่ะ
แป๊บ ยังไม่จบยังไม่จบ วิวัฒนาการ แล้วก็ตีเลยท่าแรก100 โดนเกียงกาด้วย
โอเค เกือบโดนกี่ damage
100เท่ากัน
อ๋อเกงก้าก็ยังไม่ตาย ตัวนี้เลือดเหลือ200 เอ้ย100 170 170
170
ในเมื่อมันเหลือ170ก็ ปิดพลังงานหนึ่งใบ หลังจากนั้นตีเลยครับ130 damage
ตามชิว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เข้าเทิร์นตัวหนึ่ง ติดพลังงานสายฟ้า
เตอร์ไหนข้าวมาให้เตอร์
แล้วก็ตี ตัวนั้นเหลือเลือดเท่าไหร่เกงก้าเหลือเท่าไหร่
20
ตีโดนสอง
โอเคจั่ว 3ใบ
ตัวสาม
นี่แหละอะไรที่นี่
โอเคตรงนี้เลือดเหลือแค่เท่าไหร่นะ
เอ๊ะมันเป็นนี้อะไรหมากู
260เลือดเหลือ40
หมากู
ใช่ไหม
ใช่
หน้าเลยว้า
ดิกด้า เปช่วยชีวิต
เสียงให้ลง
เลือกโปเกมอนตำแหน่งมีการ์ด1ใบบนขึ้นมือหรือ3ใบ นี้ก็ได้
นี่แหละนี่ เนี่ยมันออกอะไรเนี่ย
โอเค
โอ้ย
ขอเลือกเป็น
เหี้ยเออซื้อมังกรนี่ขึ้น
นี้แล้วกัน
เมื่อวานกูชอบไปกิน จะเอา
3ใบ
เจอมัน
กับใส่สำหรับการ์ด
ก็
แล้วสับ
เบื่อนะ หรือว่า
นี่ทำไมโต๊ะเป็นแบบ
ว่าเบื่อ มันมีจุดตีตีไป
โอเค จากนั้น ใช้สเตเดียม
เออ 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 ตีตูดกูที่นี่แถวอะไรอยู่
ขอลง ติดพลังงานธาตุเหล็ก แปะ อีกไอตัวนี้โดน30แล้วนะ
ตื่น
เพราะมันโดน2ตัว
ตื่นอะไรวะ
ใช่
โอเคโดน30 30ยังไม่ตาย
ศูนย์ศูนย์เดี๋ยวตัวหนึ่งก่อน
ยังไม่ตาย
ไปกัน
ศูนย์ศูนย์
ไป
แล้วก็เ
ระวังนี่ตัวนี้ตัว
อานี่ขึ้นมา
อ่า
ลองเลยก็
จบยัง
เรียกใช้สเตเดียมเรียกขึ้นมา
ได้ครับ
กูเลยไงกูอยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็ยังไม่จบ
ไม่ก็ตรงเนี้ยไงแบบมันจะได้ยิงง่ายกว่านี้
ใช้ซูเปอร์บอล
ซุปเปอร์บอล
ไหน
ก็คิดว่าใครจะชนะครับก็ถ้าคิดว่าบัมชนะก็สามารถเออว่ะ
แล้วทีนี้ก็ต่อยที่ดำเลย
มาดิดิกด้า
เพราะกูอยู่ละ
เรียกเป็น
ทำไม ก็ดิกด้าเป๊ะ
ลิก้าธาตุอะไรธาตุเหล็ก
เหล็ก ทำไมไม่ใช่ธาตุดิน
ปกติมันธาตุดิน
หรอ
ไปแคมป์รถเนี่ย
ใช่ ซาเชียนธาตุพลังจิตได้เลย
กวนตีนกูเหรอ
ทำไมมันจะไม่ได้
นั่นลูกมันเข้าสองลูก
จบเทิร์นยังบัม
ยังไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งรีบ ยังจะ
เกี่ยวอะไรเลยทะเลาะ ไปห้องไปห้อง
เป็นสามอีกสองใบ
ก็หาย
ห้อง
เข้าเย็น
เอาไงบัม
ทอย
เอาเด็ก
ตายเมื่อวาน ตายเมื่อวาน
โอเค
อ้าวนี่เลย
เอาไอ้บัมจบเสร็จยัง
ยัง
จบซะใช้อะไรอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ได้แล้ว
ดูก่อนดูเฉย
เขาหรือเปล่าเขาเดินระวังหรือเปล่าเขาเดินระวังหรือเปล่า
บัมพร้อมรำเต็มที่แล้วนะ
ยังไม่พร้อมเท่าไหร่
พร้อมรำแล้วนะเนี่ยขนาดตัวหลักเขาตายแล้วเนี่ย แต่ตัวนี้เก่งนะ ตัวนี้เก่งนะโดน102ตัว
101
แต่ยังสู้เกโคกะไม่ได้
ไม่มันบอกว่าโดนใช่มันโดนตัวที่มีอันเนี้ยที่มีตัวรับ damage
อ๋อ เฮ้ยโดน100เลยเหรอตัวรับ damage
ใช่ แต่ว่าเลือกได้แค่ตัวเดียวในตัว
อ๋อตกใจ
แล้วก็ตี30 damage
โอเค คอยอะไร
ทอยติดชา ออกหัวติดชา
ตีได้นะชาตีได้
ออกหัว
ชาตีได้ไหม
ตีได้ดิ
เริ่มจะมาจวดไว้ ก็ผมผู้ชมที่ว่าอยากดูอยากเห็นผมตบบัมบ้างนะ คุสมา
เอ้ย
ขึ้นมา และตีครับ30 damage จั่ว9วัน3ไว้ซึ่งผมก็ชนะไปครับในตา
เอ้ยนี่มันเหลือเท่าไหร่
10
เออว่ะ
อ่ะโอเคเราปิดคลิปกันเลย ก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับ deck เก่งกล้าเนาะที่ผมเปิดได้มา
แล้วก็เด็กทันเดอร์ส
และ deck เป็นไงบ้างตากล้องของเรา
ปวดมือครับ
โอเคก็เขาหนักก็เขาไม่ได้บังคับเองถือแบบไม่ให้สั่นเว้ย เอาสุขภาพไว้ก่อนนี่ก็ป่วยอยู่อะ โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้เป้ให้หายป่วยเร็วๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นี้ครับใครอยากเห็นผมสู้บัมอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับเพราะบัมเล่นเก่งมากแต่คราวนี้ deck ผมมันชนะทางเรื่อง item เนาะ ใช่ไหม
ไitem จั่วไม่ค่อยมีมันมีน้อย
อ๋อโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ